มาค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านมาอัปเดตประกาศฉบับที่ 9 ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผลกระทบจนถึง 14 กรกฎาคม 65 ในวันที่ 12-14 กรกฎาคม 65 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นร่องมรสุมเลื่อนลงมาพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้เมื่อวานนี้วันที่ 11 ก็น้ำท่วมไปหลายพื้นที่แล้วนะคะเรามาอัปเดตจังหวัดที่จะต้องเตรียมตัวกันเลยสำหรับวันนี้ 12 กรกฎาคม 65 ไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 65 นะภาคเหนือจะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานจะมีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิโคราชมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลถัดมามาเช็คในส่วนของวันที่ 14 กรกฎาคม 65 จ้ะภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิโคราชมหาสารคามร้อยเอ็ดและอำนาจเจริญภาคกลางได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นให้พี่น้องชาวเรือทุกท่านระมัดระวังเรื่องการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึง 14 กรกฎาคม 65 คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย